วันนี้เราจะมารีวิวปลานีโม่กันนะครับ ตัวนี้นี่ ตัวนี้มีไฟครับมีไฟ ตัวนี้วิ่งได้นะครับตัวนี้ นี่ด้านล่างนี้ก็จะมีใส่ฐานนะครับ นี่หางนี่ก็กระดิกได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดก่อนเปิดก่อน อ๋อเปิดใส่ฐานกันเลยนะครับ ฐานข้างล่างก็จะเป็นสามก้อนนะครับก้อนที่หนึ่ง ก้อนที่สอง ก้อนที่สามมาเราลองเปิดสวิตช์ดูก่อนนะครับ เอาใส่ฐานไม่แน่นครับนี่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  นี่ตอนนี้ไฟสวยงามนะครับนี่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 วิ่งครับ เออเอาเอาปิดกันปิดก่อน เดี๋ยวเราจะฝากันนะครับ ไม่ หานวิ่งนี่ครับ นี่ตัวนี้วิ่งดีวิ่งดีครับนี่นี่นี่ อ๋ออ๋อวิ่งไปวิ่งไปวิ่งกับซุปเปอร์ฮีโร่เราดีกว่า อืมแน่ อ๋อ อ๋อ กับหมูครับหมู อ๋อแน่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  วิ่งกันใหญ่เลยครับกับเจ้าลิง อ๋อมีช้างแมมมอธตัวนึงครับ เน่ เอาเอาเอา เต้นกันใหญ่เลยเต้นกันใหญ่เลยอ๋อ อ๋อเน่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  ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย